สิเอาไว้ตำกินแลงติ
บ่ต้องมายุ่งนำข่อยไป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  เฮ้ย นี่หยังนักหนานี่ บ่ฮู้จักของดีซะ
มันสดชื่นสดแซ่นอหย่างของมึงว้า
เสื้อดอกได้เนี่ย <laughs>
แม่งอีกไรนั่น ป้าผู้ใดละบัดนี้
อีแม่
อหย่าง
ข่อยสิแนะนำเด้ออันนี้เอื้อยวาสนา เพิ่นเนี่ยอยากได้ผู้สาวหน้าตาบ้านๆคือเฮาเนี่ยไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลีแม่
จ้า
อิหยัง
จ้า
เอาแม่ให้เด็ดพักเด็ดหญ้าคือบ่เด็ดเฮ็ดอหย่างอยู่เดี๋ยวนี้
เออ
เด็ดเลยว่ะแม่
เราลืม
เออ
ลืมข้าวอีหยังวะ
เออมึงนี่ หืม
เฮ็ดหยังกินให้แม่
เออ แม่เฒ่า
หยัง
นี่เจ้าเสื้อบ่เนี่ยว่าควายเนี่ยเคยตกเครื่องบินมาก่อนนะเนี่ย
เชื่อหยัง ฮะ โอ้ยบักฮามึงก็ได้ตกเครื่องบินมึงก็ตายสันตัว มึงสิมานางห่ำแข็งให้กูเห็นอยู่ติ
โอ้โหอีหลี ตอนนั้นอะหมู่ค่อยเนี่ยส่วนค่อยไปเห็นงานอยู่ซาอุไง
บอก เอาถ้าเครื่องบินน่ะมันบินฮอดใสแล้วมึงอยู่หมองใดล่ะเฮ็ดงานอยู่ซาอุหั่นน่ะ
อ๋อมันก็ตกอยู่อันสนามบินนั่นแหละ
ตกอยู่สนามบิน
เออ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแสดงว่าตอนนั้นเครื่องบินมันกำลังบิน
อืม
แล้วเครื่องบินเลยลืมล็อกตัวมึงไว้มึงก็เลยตกจิ
ว้า คือตอนนั้นน่ะค่อยไปซื้อตั๋วเนาะแล้วมันท่าโดนพ้นไงมันก็เลยไปหากินเห้ล้าเมานอนหลับเครื่องบินนั้นไปก่อนตกเครื่องบินเลย
โอ
<laughs> บ่ได้ไปซ้ำ
โอ้ย บักปอบมึงเอ้ยมึงคือว่ากวนส้นตีนกูแท้เนาะ
แม่หนูก็เคยตกคือกัน
อย่างอีก ตกส้นตีนกูนี่กูหาว่าเล่นหัวไปเด้อเด้อซุ้มสูนี่
<laughs>
พวกสูนี่กวนส้นตีนกูดีเด้อนี่
เอาอารมณ์ตอนเศร้าๆอย่างสิเนาะก็อยากให้มันสดชื่น
มันสดซื่อสดแซ่นอย่างของมึงว้า
เสื้อดอกได้เนี่ย <laughs>
แม่งอีกไรนั่น ป้าผู้ใดละบัดนี้
อีแม่
อย่าง
ข่อยสิแนะนำเด้ออันนี้เอื้อยวาสนา เพิ่นเนี่ยอยากได้ผู้สาวหน้าตาบ้านๆคือเฮาเนี่ยไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลีแม่
จ้า
ไปเฮ็ดงานอีหยังล่ะอยู่เกาหลีหั่นน่ะ
อ๋อ งานวงการบันเทิงจ้าถ่ายแบบโฆษณาอะไรอย่างนี้นั่นแหละ
ป้าดไปแบบโฆษณา
อัน หน้าตาขึ้นหนูนี่ได้ปะจ้า
พูดแบบนี้แหละจ้ะแบบที่ต้องการ
ละข่อยได้สันได้วอ
อ๋อ ได้จ้า ตอนนี้เรากำลังหานางแบบไทย อาหารหมาอยู่นะจ๊ะ
ฮะ ละข่อยเป็นคนเลี้ยงหมาติอ้าย
เป็นหมานี่แหละค่ะ ตอนนี้กำลังหาอยู่พอดีเลย
โอ้ยอีห่ามึงเอ้ยมึงเห็นหน้ากูพี่ข้าเป็นหมาซะตี
แม่
อิหยัง
เอื้อยวาสนาเนี่ย เขาบอกว่าให้ไอ้เนี่ยเตรียมตัวอีกสองมื้อเพื่อสิมาหาไปสอนภาษาเกาหลีแม่
โอ้ยไปไกลฮอดเกาหลีเนี่ยจักตัวหรือบ่ตัวนี่ฮันมันมาหลอกกับบ่จักเนี่ยไปฮอดเกาหลีเดี๋ยวก็ได้ผัวเกาหลีกลับมาน่ะ
เออ
ฮันลาที่คอยต้องการอ่ะคอยอยากได้ผัวเกาหลีอีแม่ให้คอยไปเด้อคอยอยากได้ผัวเกาหลีคอยอยากได้ผัวเกาหลีเด้อแม่
แม่หนูก็อยากไป เฮหนูสิได้น้ำเด้อแม่ไปน้ำเด้อ
มึงหุ่นพามาอินเบิ่งก่อนดูว่ามันใช่มึงไปอยู่บ่
ไม่ต้องถามแล้วหรอกแม่จังไหนอ่ะเราก็ให้ไปอยู่แล้วแมันบ่ไออีก
โอ้ย
นั่น
โอ้ยสิไปใส่กันไปรถ
อย่างตอดหามึงเนาะมาสูดบับบับแค่บัดนี้
เอาแม่
ไปไหมจ๊ะ
ไอ้อีแล้วเป็นหยัง
เอามึงยังพูดอีกดิ โอ้ยเบิดคำเว้ากับพวกสู
เอ้ยไม่เข้าไปเกาหลีน้องกันเนาะ ไปเกาหลี
ไปเถอะจ้า
เออ โอ้เขาคืออะไรวะ
มาลง มาลง
เฮ้ย ให้เรียกวะ
มาลง มาลง
เอ้าเฮ้ย ผีหรือเปล่าวะ
มาลง มาลง
ไป อุ้ย
โอ้ยจะได้หันไปจะได้ให้เดี๋ยวนี้
แกแกมาตอนไหนนี่
โอ้ยกูก็มาเมื่อกี้นี่นะเนาะกูไม่ได้มาแต่ว่านนี่ได้ล่ะ
นี่ทีหลังแกจะมาหาฉันน่ะแกเรียกชื่อฉันก่อน
เอ้าแล้วทำมาลงมาแม่ซื้อมึงบ่เด่น
ใช่จ้ะ
ว้าวห้องอยู่หลายเทื่อเลยเนี่ยทำมาลงกูมีเรื่องจะให้มึงซ้อยวะ
เรื่องช่วย
เออ
ได้ดิแก สำหรับไอพีอินน่ะฉันได้เสมอแหละว่าแต่เรื่องอะไรหรอ
อ๋อเรื่องมันมี
เดี๋ยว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  ก่อนจะเล่าก็ห้าร้อยก่อนได้ไหมห้าร้อยก่อนได้ไหม
ห้าร้อย เอาก็คือแพงแฮะนี่คนกันเองนี่เนี่ย
แพง มันแพงตรงไหนราคานี่มันถูกแล้วเด็กแกนี่ ฉันจะบอกให้แกฟังเลยถ้าเป็นคนอื่นนะคนแปลกหน้านี่ฉันคิดสองร้อยแต่เนี่ยคนกันเองเห็นว่าเป็นแกน่ะฉันคิดห้าร้อยก็พอ อืมถูกปัญญัง อ่ะ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับลุง
ว่าไม่เป็นไรหรอกแกคนกันเอง อืม เรื่องอะไรหรอ
อ๋อเรื่องมีอยู่แว่
ว่า
ในแถแนะ
ฐานะ
เอาเอาเอากินข้าวกินปลากันสักคนลูก
อุ้ยเดี๋ยวก่อนสิเรามาเรียนภาษาเกาหลีกันก่อน อ่ะพูดตามกันนะจ๊ะ
อืม
อันยองเซโย
อันยองยองเซโย
ต้องแต่ว่าสวัสดีค่ะ
แปลว่าสวัสดีค่ะ
เก่งมากอ่ะ คำต่อไปนะจ๊ะบักแงวอามีดะ
บักแงวอามีดะ
เออ
เดี๋ยวลูกบักแงวนี่แม่บ้านมันซื้อคุณๆเด้เนาะ
โอ้ยอ่ะพูดมาแล้วพูดพูดพร้อมกัน บักแงวคามิดะ
บักแงวคามิดะ
แปลว่าขอบคุณค่ะ
แปลว่าขอบคุณค่ะ
เก่งมากเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูครู อันคำว่าโอนต้นน่ะภาษาเกาหลีเออเกาหลีน่ะมันว่าจังได
โอ้ยโอนต้นก็คือดากมึงนั่นแหละ
หืม
อีห่านี่ถามอะไรก็ไม่รู้เนาะ
เอา คนก็อยากหู้เนาะ
เอาล่ะครับทุกคนครับ
ตกใจหมดเลย
คือตอนนี้คือค่อยเป็นห่วงทุกคนไงที่ไปเกาหลีอ่ะค่อยได้ไปหาหมอดูที่เก่งที่สุดอ่ะมาเบิ่งดวงให้ เนาะอืม
หมอดู ปาดหมอดู
ใครอ่ะ
เออคือลักษณะเนี่ยที่ดูจากพวกเจ้าแล้วนะ บอกเลยกำลังจะเดินทางไกลกันใช่ไหม
คือหูเออคือหู
เออ เธอรู้ได้ยังไงอ่ะ
แล้วคือหู
ไม่ไม่
เก่งแท้
จอบครับ
รัก ยังว่า
จากที่ฉันได้ดูลายมือของเจนี่นะ
ทำไมจ๊ะ
วาสนามีดี
อุ้ยจะตบเลยฉันไม่ดีตรงไหนมาว่าฉันไม่ดีเนี่ยดูสิ
เออเออคือคือไม่ได้ว่าอย่างนั้นเด้อคือลายมือน่ะวาสนาไม่ดี
นะเดี๋ยวถีบให้นู่นเลยแล้วมาว่าฉันไม่ดีอีกแล้วดูสิ
อุ้ยบ่แมนจ้า
จะไม่ดียังไงพูดมาเลย
เออไม่ใช่ครับไปคือคือคือ ไม่ใช่อย่างนั้นเด้อเจ้คือหมายความว่าวาสนาน่ะนะวาสนาลายมือน่ะนะมันทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคือวาสนาไม่ดี
ดูสิทำไมว่าฉันไม่ดีเนี่ย
อุ้ยบ่แมนจ้าเพิ่นบอกว่าบุญวาสนาบ่แมนว่าพี่วาสนาจ้า
อ๋อแย่แล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรก
โอ๊ยอีห่านี่แม่แต่มันมึงเข้าใจยากเนาะ
อุ้ยหญิงอ้วน
อืมที่ฉันได้ดูเส้นลายมือแล้วนะแล้วก็ลักษณะท่าทางเนี่ย กำลังจะเดินทางไกล โดยเฉพาะนี่นะการขึ้นที่สูงบอกเลยเด้อห้ามไม่งั้นน่ะจะตาย
อุ้ย
ไง
อ๋อ
ตาย
ตาย
ถึงตายเลยเหรอจ๊ะพ่อหมอ งั้นงั้น งั้นฉันฉันไม่ไปดีกว่า
เดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ทิป
เฮ้ย
หัว
เอ้า
เจ๊
หนังหัวรุดเลยเหรอ
หนังเจ๊
อุ้ยแม่ ดีนะนี่ไออินน่ะแล้วพาหมอดูว่าเบิงดูให้ซุ่มเฮาก่อนถ้าเฮาไปอ่ะถึงตายเลยได้แม่
แม่ลูก
โอ๊ย อดเลยนี่อดใจผัวเกาหลีเลยไปก็ได้
เขาว่าอยู่โจงโจงไงมาฟังนะมึง
ไปอยากได้ผัวเกาหลีน้ำเขาหรอวะ
บัวบ่อยากได้หรอกผัวเกาหลีอ่ะ มีผัวหน้าตา คือ มีอ่ะดีแล้ว
<laughs>
ช่วยแก้
โอ้ยโอ้เฮ็ดหยังอยู่เนาะพ่อใหญ่มหาเอ้ย
อ้าวว่าไหนนั่นแหละไปไหนมาไหนนั่นแหละ
โอ้ย ผู้เราไปสอนป่าทั้งผุนมามันบ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้
โอ้ยบ่พอสิได้เท่าไหร่ดอกอืม
ฮ้อนหลาย
น้ำบ่ค่อยมี
อันตั้งแต่แต่งงานได้เมียสาวส่ำน้อยมานี่ มันสิเป็นได้มีความสุขแฮงเนาะ
คันมึงได้ยิน เหยียบไว้เลยเด้อ
เหยียบเลยนะ
เออ ตั้งแต่แต่งงานกันมานี่ บ่ได้แตะเนื้อต้องตัวเลยมันแหงคือจังไก่เนี่ย
มันก็เป็นไห้เถอะล่ะ
จังว่าจักมันเป็นจังไดก็บ่ฮู้ยังว่า
โอ้ยมันปานนั้นเลยบ่เดี๋ยวนี้
เออ
แนวใดเนาะเนี่ย
มันคิดจังไดอยู่บุเนี่ย
เอาจังซี่เอาซี่ ข่อยมีแผน
แผนหยังของมึง
เออนะเฮ็ดตามข่อยบอก รับรองฟ้าเหลืองใส่เจ้า
เป็นจังไดมาจังไดนั่นแหละมาฮอดบ้าน
พี่มาหา
อิหยัง
มีข่าวมาบอก
ห่วยข้าวหยังล่ะ
น้องอีคำฟังโอ้ย น้องอีคำบ้านของผลแม่
จังได
เหี่ยวบ่ออกแม่ ตายคอรอแม่
เหี่ยวบ่ออก
เออ
ตายจ้อย
โอ้ยกับแต่งงาน บ่ยอมนอนนำผัว
ห่วย
หูเหี่ยวมันตันแม่ ตายจ้อยตายคอรัวตายคักๆแน่ๆนี่ล่ะ
โอ้ ห่วย หูได้ตันตาย มันได้ยินมันได้ยิน มันได้ยิน
ใส่ ไปได้แล้วได้แล้วเขาท้าแล้วแผน
คือสิได้ผลนี่ดอก
ผู้ใดมากะย่านตายทั้งนั้นแหละนะ
วางสั่นละมื้อนี้มาโดนแล้ว
ไปเถอะออกไปไป
โอ้ย
ไปนอนเร็วๆนี่ข่อยหนหวย
มันอะไรกันอีหยังก็เดี๋ยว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 
ไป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 
ขอจะเสียได้บ่
บอ
โอ้เป็นหยังบ่ได้
ข่อยสินอน
โอ้ย ไอ้ถามอีหยังจักอย่างแน่
ถามอีหยัง
บ่ยันหูตันบ่ ตายเด้
บอข่อยบ่ย่านดอก
เป็นหยังกูบ่ยัน
ข่อยมีนี่ เนี่ย
โอ้ย
เนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เนี่ย
Okay. Yeah.
โอ้ย
นี่หยังเลย
อีหยังเท่า
ขอกอดแน่
บ่ ข่อยหุนหัวเจ้าไปดูข่อยสิเฮ็ดเวียกเนี่ยเห็นบ่
จังหน่อยแน่
อย่า เฮ้ย
นี่หยัง
อีหยัง
เดี๋ยวเอาไว้ตำกินแรงเถอะ
บ่ต้องมายุ่งนำข่อยไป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  เฮ้ย อีหยังนักหนานี่ บ่ฮู้จักของดีซะแล้ว